ชื่ออุ้ยค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบแปด
ขอโทษนะครับ
อยู่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
ขอบพระคุณนะครับที่เดินทางมานะครับทำไมวันนี้ถึงว่างมาทำหน้าครับ เป็นนักธุรกิจสาวทำไมวันนี้ว่างมาทำหน้าครับ
<laughs> ก็ตั้งใจมาเลยค่ะเอาคิวเร็วที่สุดคุยกับแอดมินไว้ว่าขอคิวเร็วที่สุดค่ะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา
ตั้งใจมา อืม ตรงไหนที่กังวลมากที่สุดครับ
อืมจะเป็นช่วงนี้ค่ะแล้วก็หน้าผากเขาแบบจึ้งหน่อย
ครับ หน้าผากจึ้งหน่อย
ค่ะรองแก้มรองน้ำหมาก ประมาณนั้นแหละค่ะที่ที่ก็จะเป็นตรงนี้แล้วก็ใต้ตา
แต่อืมแต่ผลได้ครับแต่ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะครับเนาะเดี๋ยวจะให้นั่งดูกระจกนะชอบตรงไหนอะไรยังไงนะครับเนาะรบกวนมองกล้องนิดนึงนะครับ
ได้ค่ะ
เทคนิคกระชับใบหน้า ซ่อนรูเข็ม ไม่มีตะปุ่มตะป่ำ ขมับหน้าแก้มละมุน ไม่มีรอยปากกาหลังทำ หลับตานะลูก ลืมตาไม่มีตาบวมนะหาหน้าเปลี่ยนไหมครับ
เปลี่ยนมากค่ะ
เปลี่ยนมากนะโดยรวมชอบนะครับ
ค่ะ ชอบมากค่ะเต็มสิบเต็มสิบไม่หักค่ะ
หน้าเปลี่ยนเป็นยังไงบ้าง หน้าผากโอเคไหม
คุณค่ะ
จึ้ง
จึ้งค่ะ
หน้าแก้มจึ้งไหม
จึ้งค่ะ อันนี้คือรีวิวตามจริงไม่ได้จ้างค่ะ จึ้งมากจึ้งจริงค่ะ
จึ้งจริงๆนะ หน้าดูเงาขึ้นนิดนึงไหมฮะ
ใช่ค่ะ หน้าหน้าดูเงามีมิติขึ้นค่ะ
บ้าง หน้าผากโอเคไหม
โอเคค่ะ
หน้าแก้มโอเค
โอเคค่ะ
โอเคนะครับ โดยรวมชอบนะครับ
ชอบมากค่ะ
แล้วตอนมุมปากยกขึ้นนิดนึงไหมลูก
มุมปากยกค่ะ แล้วก็กระจับมากค่ะ กระจับเต็มสิบ
เนาะเราเข้าที่นิดนึงเนาะนะครับ แล้วขอโทษนะครับ ตอนดูดไขมันย้อนกลับไปตอนดูดไขมันเจ็บไหมลูก
ไม่เจ็บค่ะ แค่แบบรู้สึกเสียวๆนิดนึง
เสียวๆนิดนึงนะ โอเค โดยรวมชอบกับงานบริการที่เรานะครับ
เต็มสิบไม่หักค่ะ
ผลงานตรงกับก่อนทำหลังทำเนาะที่เราดูรีวิวมานะครับอะไรเงี้ย
ค่ะ มาได้เลยค่ะ
เนาะ เหมือนตามรีวิวใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะคุณหมอไม่ได้จ้างค่ะ
โอเค
อันนี้พูดเองค่ะ ต้องมาค่ะ
สวยเนาะ
ต้องมาตำค่ะ สวยจริงค่ะ
ได้ตามความคาดหวังที่เราคาดหวังไว้
เกินคาดหวังค่ะ
โอเค ขอบพระคุณนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ
ค่ะ
สวยปังนะครับ